ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาที่พวกเราติดตามกันด้วยความกังวล ตอนนี้กลายเป็นประเด็นระดับโลกไปแล้วครับ ล่าสุดทำเนียบดาวได้ออกมาเคลื่อนไหว เพราะว่าจะลงโซเชียลมีเดียว่าได้ต่อสายตรงถึงผู้นำของทั้งสองประเทศ พร้อมยื่นคำขู่ว่าจะระงับการเจรจาการค้า หากการสู้รบไม่ยุติลง โอ้โห เรื่องนี้มันสะท้อนว่านี่ไม่ใช่แค่ปัญหาความขัดแย้งตามแนวชายแดนอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือเกมการเมืองของมหาอำนาจที่กำลังใช้พื้นที่หลังบ้านเรา เป็นกระดานหมากรุกครับ คำถามสำคัญคือการเข้ามาของทรัมป์ครั้งนี้ จะส่งผลดีหรือผลร้ายต่อประเทศไทย และเกมนี้จะกระทบกับความมั่นคงและเงินในกระบอกของเราคนไทยอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้แอดมินจะมาตีแผ่ให้ฟังแบบหมดเปลือกครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่ทุกคนกำลังจับตาดู การที่ทรัมป์กระโดดเข้ามาแทรกแซงความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา หลายคนอาจจะหมั่นไส้ทรัมป์แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเกมนี้มันคืออะไรกันแน่ ก่อนอื่นเลยนะครับ ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของพี่น้องประชาชนและทหารกล้าทุกนายที่เสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ปะทะกันในครั้งนี้ ภาพความเสียหายของบ้านเรือน โรงพยาบาลและพี่น้องประชาชนกว่าแสนคน ที่ต้องอพยพออกจากบ้านเกิดเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจอย่างยิ่งครับ ผมขอส่งกำลังใจไปให้กับทหารทุกนายที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ และขอสดุดีวีรกรรมของผู้ที่เสียสละทุกท่านครับ ผมเข้าใจดีครับว่าในเวลานี้หลายท่านคงรู้สึกโกรธแค้นและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และอาจจะยังไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะมาฟังเรื่องการเงินหรือการลงทุน ของผมคือการมองทะลุผ่านหมอกควันของความขัดแย้ง เพื่อวิเคราะห์เกมภูมิรัฐศาสตร์ และผลกระทบในภาพใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคน เพื่อให้เราเตรียมตัวรับมือได้ทันครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจถึงรากของปัญหานี้กันก่อนครับ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนและเป็นบาดแผลทางประวัติศาสตร์สำหรับคนไทยมายาวนานครับ ความขัดแย้งไทยกัมพูชาที่หยั่งรากลึกมาร่วมศตวรรษครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาของการปักปันเขตแดน ในตอนนั้นฝรั่งเศสได้จัดทำแผนที่ขึ้นมาฉบับหนึ่ง ซึ่งแผนที่ฉบับนี้ได้ลากเส้นให้ปราสาทพระวิหารเข้าไปอยู่ในเขตของกัมพูชา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอินโดจีนฝรั่งเศสในตอนนั้นครับ ประเด็นนี้ได้นำมาสู่การต่อสู้ในชั้นศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งศาลได้มีคำตัดสินให้ตัวปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ในอาณาเขตภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา โดยอ้างอิงจากแผนที่ฉบับดังกล่าว ที่ฝ่ายสยามในอดีตได้แสดงความคัดค้านอย่างเป็นทางการครับ อย่างไรก็ตามเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ความไม่ชัดเจนของแนวเขตแดนก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาทันทีครับและในวันนี้บุคคลภายนอกที่ว่านั้นก็คือมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและจีน ที่กำลังเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคของเราครับ คำถามแรกที่ทุกคนอยากรู้ครับ เราต้องลืมคำว่าเพื่อนหรือพันธมิตรในแบบเดิมๆไปก่อนครับ กูรูระดับโลกเขาเรียกนโยบายของทรัมป์ว่า transactional diplomacy หรือการทูตแบบแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ล้วนๆครับ ผู้เชี่ยวชาญอย่างพลโทคริส ซึ่งเคยเป็นคนสนิทของทรัมป์และเป็นผู้เสียเปรียบ ได้อธิบายไว้ชัดเจนเลยว่าประธานาธิบดีทรัมป์มองการทูตแบบธุรกิจ โดยมีเศรษฐศาสตร์เป็นรากฐานและเป็นแรงขับเคลื่อนหลักในเวทีระหว่างประเทศ เขาไม่ได้มองว่าใครถูกใครผิด แต่มองว่าดีลนี้อเมริกาได้อะไร ทุกอย่างต้องวัดกันที่ตัวเลขในบัญชี หรือที่เขาเรียกว่า balance sheet การที่ทรัมป์ขู่ว่าจะไม่เจรจาการค้าด้วยมันคือลายเซ็นของเขาเลยครับ เขาเคยทำแบบนี้มาแล้วทั้งแคนาดา เม็กซิโก หรือแม้แต่จีน เขาใช้กำแพงภาษีเป็นอาวุธ เป็นเครื่องมือต่อรองเพื่อบีบให้คู่เจรจายอมในสิ่งที่เขาต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการลดการขาดทุนการค้า หรือการใช้ฐานการผลิตกลับไปยังอเมริกา อาเซียนเอาไม่อยู่นั่นเองครับ กูรูด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศชี้ตรงกันว่า อาเซียนมีจุดอ่อนสำคัญที่รู้กันทั่วโลก นั่นคือหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายใน และการตัดสินใจที่ต้องเป็นฉันทามติ พูดภาษาชาวบ้านก็คือ ถ้าประเทศสมาชิกไม่ร้องขอความช่วยเหลืออย่างเป็นทางการ หรือมีสมาชิกแม้แต่ประเทศเดียวไม่เห็นด้วย อาเซียนก็จะทำอะไรที่เป็นรูปธรรมไม่ได้เลย นักวิเคราะห์จากหลายสถาบันชั้นนำบอกว่า บทบาทของอาเซียนจึงเป็นได้แค่เวทีสำหรับการเจรจา หรือแพลตฟอร์มคนอนาล็อก ไม่ใช่ผู้ไกล่เกลี่ยที่มีอำนาจในการตัดสินชี้ขาด ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นกรณีพิพาทในทะเลจีนใต้ หรือวิกฤตการณ์เมียนมาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า อาเซียนทำได้มากที่สุดก็คือการแสดงความกังวล อดทน อดกลั้น มันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าสุญญากาศทางอำนาจขึ้นมาครับ ธรรมชาติของโลกเราไม่ชอบพื้นที่ว่าง พอมีช่องว่างทางอำนาจ มหาอำนาจจากข้างนอกก็จะกระโดดเข้ามาเติมเต็มทันที ซึ่งทรัมป์ก็เห็นช่องนี้ เขาสามารถข้ามหัวอาเซียนแล้วเข้ามาดีลตรงกับไทยและกัมพูชาได้เลย เพราะเขามีไม้แข็งที่อาเซียนไม่มี นั่นคืออำนาจทางการเงินและการค้าครับ มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดครับ เขาว่าว่ากันว่าจีนอยู่เบื้องหลังกัมพูชาเรื่องนี้จริงแค่ไหน แล้วนี่จะเป็นสงครามตัวทานหรือเปล่า ผมจะบอกว่ามันลึกซึ้งกว่าคำว่าอยู่เบื้องหลัง เยอะเลยครับ ก่อนอื่นเลยในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ผมขอยอมรับความจริงว่าจีนคือผู้สนับสนุนรายใหญ่ที่สุดของกัมพูชาในทุกมิติ ทั้งการลงทุน การค้าและเงินกู้ผ่านโครงการยักษ์ใหญ่อย่าง Belt and Road Initiative ข้อมูลระบุว่ากัมพูชาเป็นหนี้จีนหรูมหาศาล นี่คือการสร้างอิทธิพล ผ่านกลไกทางเศรษฐกิจที่ทรันเกวิตไม่ได้เลยครับ สถาบันวิจัยด้านความมั่นคงระดับโลกอย่าง ซี เอส ไอ เอส มีแอร์แคนมาอย่างต่อเนื่อง คือกรณีฐานทัพเรือเรียม จีนได้ทุ่มเงินมหาศาลเข้าไปปรับปรุงและพัฒนาฐานทัพแห่งนี้ และที่สำคัญคือภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูง แสดงให้เห็นว่ามีเรือรบของกองทัพเรือจีนเข้าไปจอดเทียบท่าแบบผูกขาด เป็นเวลาหลายเดือนติดต่อกัน มีการสร้างท่าเรือใหม่ อาคารใหม่และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ดูเหมือนจะถูกสงวนไว้ให้จีนใช้โดยเฉพาะ แม้แต่เรือรบจากชาติอื่นที่ไปเยือนก็ยังต้องไปจอดที่ท่าเรืออื่น นักวิเคราะห์อย่างเกรกคูลิงจาก ซี เอส ไอ เอส หรือดรระดับบรรยายคอบเลอร์จาก Ruby Institute มองตรงกันว่า และรัฐบาลกัมพูชาจะปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ได้ให้จีนตั้งฐานทัพถาวร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัติคือ การให้สิทธิพิเศษในการเข้าถึง ซึ่งมันทำให้จีนสามารถใช้ฐานทัพเรือเรียมเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการตั้งระบบสอดแนม และรวบรวมข่าวคราวในอ่าวไทย เพื่อจับตาดูความเคลื่อนไหวของไทย เวียดนาม มาเลเซียและที่สำคัญคือเส้นทางเดินเรือพลังงานที่สำคัญของโลกอย่างช่องแคบมะละกา มันไม่ใช่แค่ที่เพื่อนบ้านเราไปยืมเงินคนรวยมาทำบ้านใหม่นะครับ แต่มันคือการที่เขายอมให้คนรวยคนนั้น มาสร้างป้อมยามพร้อมติดกล้องวงจรปิดความละเอียดสูง ไว้ที่หลังบ้านเขา ซึ่งป้อมยามและกล้องวงจรปิดนั้นหันมาทางบ้านเราและถนนหน้าบ้านเราเต็มๆ ดังนั้นกัมพูชาในสายตาของมหาอำนาจ จึงไม่ใช่แค่เพื่อนของจีน แต่กลายเป็นกิ่งยุทธศาสตร์ที่สำคัญของจีนในภูมิภาคนี้ไปแล้วเรียบร้อยครับ ดังนั้นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นมันสะท้อนให้เห็นว่า สงครามชายแดนไทยกัมพูชาครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องของสองประเทศอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือสมรภูมิของสงครามเย็นยุคใหม่ระหว่างอเมริกากับจีน ที่กำลังต่อสู้กันผ่านตัวแทน และใช้เครื่องมือทั้งเศรษฐกิจ การเข้ามาของทรัมป์ไม่ใช่การช่วย เพื่อสันติภาพ แต่เป็นการเดินหมากเพื่อขัดขาจีน และทวงคืนอิทธิพลของอเมริกาในภูมิภาคนี้ด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุด เขาใช้การค้าเป็นอาวุธ ส่วนจีนก็ใช้หนี้สินและฐานทัพเรือเรียมเป็นเครื่องมือในการแผ่ขยายอิทธิพล และประเทศไทยของเราก็ดันมาอยู่ตรงกลางพายุนี้พอดีครับ เราไม่ได้เป็นแค่คู่ขัดแย้งกับกัมพูชาอีกต่อไปแล้ว แต่เรากลายเป็นหลักกันชนในเกมของมหาอำนาจโดยไม่รู้ตัว การตัดสินใจทุกย่างก้าวต่อจากนี้ไม่ว่าจะขยับไปทางซ้ายหรือทางขวา จะถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากข้างบน นี่คือความจริงใหม่ที่นักลงทุนและคนไทยทุกคนต้องเผชิญครับ เอาละครับ สรุปสั้นๆ อีกครั้งในหนึ่งนาทีก่อนจากกันนะครับ หนึ่ง. ทรัมป์มาไม่ใช่เพื่อช่วย มาเพื่อที่อยู่เขาใช้สงครามเป็นข้ออ้าง เพื่อเปิดโต๊ะเจรจาการค้าที่อเมริกาได้เปรียบ สอง. โลกมองว่านี่คือสุญญากาศทางอำนาจที่เกิดจากความอ่อนแอของอาเซียน ซึ่งเปิดทางให้มหาอำนาจอย่างอเมริกาเข้ามาแทรกแซงได้โดยตรง และ สาม. กัมพูชาไม่ใช่แค่เพื่อนบ้าน แต่ได้กลายเป็นฐานที่มั่นทางยุทธศาสตร์ของจีนไปแล้ว โดยมีฐานทัพเรือเรียมเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญทำให้ความขัดแย้งนี้เชื่อมโยงกับความมั่นคงของทั้งภูมิภาค และในฐานะคนไทยและนักลงทุน เราจะรับมือกับความเสี่ยงในภาพใหญ่นี้ยังไง ผมมี playbook ให้ สาม ข้อครับ ข้อที่ หนึ่ง กระจายความเสี่ยง อย่าทุ่มเงินทั้งหมดไว้ในสินทรัพย์สกุลเดียวหรือประเทศเดียวนะครับ โลกกำลังเข้าสู่ยุคหลายขั้วอำนาจอย่างชัดเจนแล้ว การผูกติดกับเงินดอลลาร์หรือเงินบาทเพียงอย่างเดียวมันเสี่ยงเกินไปแล้วในยุคนี้ ข้อที่ สอง ถือของจริง ในภาวะที่โลกปั่นป่วนจากความขัดแย้งทางภูมิศาสตร์ สินทรัพย์ที่จับต้องได้คือหลุมหลบภัยที่ดีที่สุดครับ โดยเฉพาะทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ safe haven เมื่อไรก็ตามที่มีข่าวสงครามหรือความขัดแย้งรุนแรง ทองคำมักจะวิ่งสวนทางเสมอ นี่คือเงินของพระเจ้าที่ไม่มีรัฐบาลไหนเสกขึ้นมาได้ครับ ข้อที่ สาม ติดตามข้อมูลเชิงลึก ยุคนี้การเข้าใจภูมิรัฐศาสตร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือทักษะที่จำเป็นในการปกป้องความมั่งคั่ง และมองหาโอกาสใหม่ๆ การรู้ว่ามหาอำนาจกำลังจะเดินหมากอะไรต่อไป จะทำให้เราขยับตัวได้ก่อนคนอื่นเสมอครับ